สามตัวตรงครับ
โอ้โฮ
ทั้งเพจนะไม่ใช่ผมคนเดียวนะยกเพจพอเราจะก้าวขาลงไปมองไปมันจะเป็นรู
เฮ้ย
อืม
มีหน้าคนโผล่ ได้เสร็จปุ๊บ
วิ่งเลย
ทุกคนได้แล้วนะ
อืม
ได้ทุกคนได้เลขนะวิ่งออกเลยครับ
กลับมาสู่ช่วงที่หลายคนรอคอยค่ะ กับช่วงนี้นะคะ ช่วงที่อาจารย์ลักษณ์คำรามจะมาแชร์ประสบการณ์เล่าเรื่องราวประสบการณ์สุดหลอนเรื่องราวในวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวของโลกหลังความตายที่บอกเลยว่าหลอนมากๆ แต่พิเศษมากๆค่ะ เพราะว่าเบรกนี้เนี่ยเราไม่ได้มากันแค่สองคนค่ะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะ คุณป๊าบีค่ะ สวัสดีค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัส่ดี
ะ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหเดี๋ยวให้คุณป๊าบีแนะนำตัวนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าเป็นใครอะไรยังไงค่ะ
ครับผม ส่วนใหญ่คนก็เรียกว่าป๊าบีจริงๆก็ป๊าบีก็เหมือนคุณพ่ออะไรเงี้
ค่ะ
อาป๋า
ยฮะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคือเราเราทำเกี่ยวกับด้านนี้ใช่ไหมฮะ
ป๋าบีอา อืม
ก็เลยชื่อเป็นป๊าบีสัมผัสหลอนครับผม
อ่าป๊าบีสัมผัสหลอน
อืม
ครับผม
ช่องของเราเป็นช่องเกี่ยวกับอะไรแพลตฟอร์มไหนบ้างคะ
อ่าสัมผัสหลอนนะป๊าบีสัมผัสหลอนจะมีทุกแพลตฟอร์มเลยครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Facebook ตุ๊กติ๊กอ่า TikTok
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 ค่ะ
ไม่มันต้องเรียกไง
อ่า
อ่ะ TikTok หรือว่า YouTube ใช่ไหมฮะอ่าครับผมก็เป็นทุกแพลตฟอร์มครับผม
อ่า แต่วันนี้ค่ะป๊าบีก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวของป๊าบี
ครับ ครับ
เรามาฟังเรื่องราวโลกหลังความตายของอาจารย์รักคำรามกันก่อนดีกว่าค่ะ
อา ครับ
เรื่องเป็นยังไงคะอาจารย์
อา ครับ ก็สำหรับช่วงนี้นะ อาจารย์อยากจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องโลกหลังความตาย คือทุกคนต้องตายอยู่แล้ว
อืม
เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ แต่ว่าตายแล้วไปไหน
ค่ะ
เคยสงสัยไหม
สงสัยค่ะ
เมื่อเราตายไปแล้วอะ ชีวิตมันไม่จบแค่ความตาย มันจะต้องเดินทางต่อนะครับ
อืม อืม
เขาเรียกว่ามันจะมีแบ่งช่วง
ค่ะ
เวลาของความตายไว้ สี่สิบเก้า วัน
อืม
อา นะครับ นั่นในโลกวิญญาณเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นช่วงละ เจ็ด วัน เจ็ด เจ็ดเท่าไร
อืม
สี่สิบเก้า
อืม
นะครับ หลังจากที่เราตายแล้วนะครับ ดวงวิญญาณเราอะจะถูกยมทูตนะครับ คือทูตวิญญาณน่ะเขาจะพาตัวเราไปสู่กระบวนการของการไต่สวนกรรมนะครับ สิ่งที่เราเคยทำบุญหรือบาปมานะครับ
ค่ะ
แต่ไอ้ระหว่างช่วงเดินทางนี่แหละมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อาจารย์ก็จะมาไล่เรียงให้เราได้รู้
อ๋อค่ะ
เผื่อที่เราตายไปแล้วเราจะได้มีข้อมูลมี Data
อามี Data
ที่จะ อ่าจะได้ไม่หลงทาง จะได้ไปอย่างถูกต้องนะครับอ่า
ค่ะ
นั้น เจ็ด วันแรกนะครับ วิญญาณจะเดินทางนะครับ ก็จะไปเจอเขาเรียกว่าดงหมาดำ อ่าด่านแรกเลย
อุ๊ย ค่ะ
ดงหมาดำเนี่ยก็จะมีพวกวิญญาณหมา อ่าเป็นฝูงเลย
อืม
ตัวเบ้อเริ่มเลย เรียกหมาตัวเท่าช้างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
เขาจะคอยกัดกินใครที่ทำบาปกรรมเอาไว้มากมายนะครับ
อื
จะถูกหมาแทะหมากัดหมากินก่อนนะครับ
ม ค่ะ
อ่า ก็จะเจ็บปวดมาก ส่วนคนที่ทำบุญหรือมีศีลมีธรรม ก็จะถูกยมทูตเนี่ยกันเอาไว้ไม่ให้ถูกหมากัดหมากินนะครับ
อืม
นี่คือ เจ็ด วันแรกจะต้อง ฝ่าดงหมาดำนะครับ ส่วน สิบสี่ วันต่อมาคือช่วงที่สองนะ ช่วงละเจ็ดไง
ค่ะ
ช่วงละเจ็ดวันนะครับ
อาเจ็ดวันต่อมาเจออะไร
เจ็ดวันต่อมานะครับ ก็จะเจอเขาเรียกว่าด่านประตูผี ด่านประตูผีเนี่ยเขาจะจะมีพวกวิญญาณที่เราเคยไปฆ่าสัตว์ เช่นสัตว์หมูหมากาไก่ หรือปลาที่เราเคยทุบหัวตาย
ค่ะ เออ
มันจะเป็นวิญญาณที่จะไปรอเช็คบิลเราในช่วงด่านที่สองนะครับถ้าใครเคยฆ่าสัตว์เอาไว้
อ๋อ
สัตว์พวกนี้จะกลายเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวร จะมาคอยแทะจะมาคอยกัด แต่จะเป็นจะเป็นพวกสัตว์ที่สมมติถ้าเป็นปลาจะเป็นปลาตัวใหญ่ๆเลย
โอ๊ย
อ่าครับถ้าเป็นหมาก็เป็นหมาตัวใหญ่แมวเป็นแมวตัวใหญ่ถูก
อย่างแบบถ้าเกิดเราชอบตกปลาชอบอันเนี้ยไปเกี่ยวปลา
อะไรอย่างเงี้ยอ่า
ก็จะเจอปลาแบบนั้นตัวใหญ่ๆ
ปลาตัวตัวใหญ่เลยก็จะมาแทะเราบ้างจะเอาคืนเราเขาเรียกเป็นช่วงอ่าชดใช้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรไป
อา น่ากลัว
ในช่วงด่านที่สองส่วนใครที่ไม่เคยฆ่าสัตว์ไม่เคยเบียดเบียนใครก็จะรอดในด่านนี้
ค่ะ อื
ด่านเขาเรียกด่านประตูผีนะครับอ่าส่วนด่านที่สามก็คือยี่สิบเอ็ดวันต่อมาเห็นไหมเจ็ดที่สามคือยี่สิบเอ็ดนะเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเนาะนะครับเราก็จะเจอเขาเรียกว่ากระจกส่องกรรมช่วงนี้แหละเขาจะให้เราไปดูกระจกเหมือนกระจกใหญ่ๆเลยให้เราสะท้อนถึงกรรมที่เราทำเอาไว้หรือบุญที่เราทำเอาไว้ตอนที่เป็นมนุษย์ว่าเราทำดีทำชั่วอะไรบ้างซึ่งเราจะโต้แย้งไม่ได้เพราะว่ามันจะส่องภาพทุกอย่างให้เราเห็นใช้เวลาเจ็ดวันเนี่ยแล้วก็ไล่เลียงเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะครับ
ม ค่ะ อืม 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 อ
อ่าให้เราได้มารู้ว่าอ๋อเราทำกรรมนี้มาเราทำบุญแบบนี้มานะครับก็จะขึ้นให้เราเห็นเลย
ื ม ค่ะ อา
นะครับอ่าส่วนเจ็ดวันที่สี่คือ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบแปด
อืม
ช่วงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย
อืม
อ่ายมทูตก็จะพาเราไปดูเขาเรียกไอ้ภูเขาเงินภูเขากระดาษเงินเราเคยเห็นไหมคนจีนน่ะที่ชอบเผากระดาษเงินกระดาษทองอ่ะ
ค่ะ อาๆ
ไปให้ญาติอ่ะนั่นแหละกระดาษพวกเนี้ยมันจะอยู่บนภูเขาเลยเขาเชี้เราเห็นว่านี่ไงเขาไม่ได้ใช้เงินโลกวิญญาณ
ๆ ๆ ๆ อืม
ที่เราเชื่อว่าเราจะเผาบ้านกระดาษเผารถเบนซ์กระดาษ
ค่ะ
มันจะไปกองอยู่ในหมดเลยเพราะโลกวิญญาณจะไม่มีอะไรมาใช้อย่างนั้นนะครับเขาให้เราเห็นว่าเนี่ยคือความเชื่อ
อ๋อ อืม อืม
ซึ่งมันผิดหลักกับโลกวิญญาณนะครับ
อ๋อ
มีความเชื่อต่างๆมากมายเขาจะเห็นเนี่ยไอ้พิธีแบบนี้ที่เราเคยทำไว้นะที่เราคิดว่าจะสะเดาะเขาได้มันไม่จริงอ่าให้เราเรียนรู้ว่านี่ของงมงายทั้งหมดเลย
ค่ะ อา ค่ะ
อ่าเราก็ได้ตื่นแล้วคราวนี้ว่าอ่าวันที่ยี่สิบแปดนะครับก็คือช่วงที่สี่เนาะ
อืม อืม
ถึงช่วงที่ห้านะครับช่วงสามสิบห้าวันนะเจ็ดห้าสามห้าเนาะอ่าคราวนี้เราก็วิญญาณเนี่ยจะเริ่มรู้ตัวว่าตัวเองตายแล้วเพราะไอ้ที่ผ่านมาบางทียังไม่รู้ตัวเพราะบางคนเขาเรียกตายด้วยการขาดสติไม่รู้ว่าตัวเองตายก็ยังคิดว่าตัวเองมีชีวิตอยู่
อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะ
พอมาถึงช่วงเนี้ยจะเริ่มรู้ตัวว่าตัวเองตายแล้ว
อืม
ก็จะเสียใจมากแล้วก็เขาจะอนุญาตให้เราอะกลับไปอ่าไปไปลาอ่าไปลาพ่อลาแม่หรือกลับไปดูบ้านเดิมบางคนยังห่วงลูกห่วงหลานก็จะกลับไปดูเป็นครั้งสุดท้ายไอ้ช่วงเจ็ดวันเนี้ย
อืม ค่ะ อา อื
ที่เราเห็นว่าบางคนเห็นไหมก็เห็นวิญญาณที่ตายไปกลับมาช่วงเวลานี้ฮะ
ม อื
สามสิบห้าวันคือหนึ่งเดือนเขาจะกลับมานะครับ
ม ค่ะ
แล้วนะครับอ่า ช่วงที่หกอ่าช่วงที่อ่าเป็นสี่สิบสองวันนะครับคราวนี้ดวงวิญญาณก็จะมาถึงจุดหนึ่งที่เรียกว่าจุดพักรอการไต่สวนที่เขาเรียกว่าศาลาพันห้อง
อืม
นั้นใครที่ศึกษาเรื่องวิญญาณมาจะรู้จักเรื่องนี้ดีศาลาพันห้องเป็นยังไงเขาจะไปล็อกล็อกล็อกให้เรานั่งรอคิว รอคิวเหมือนที่เรารอขึ้นศาลน่ะ
ค่ะ
อ่ารอเพื่อจะถูกไต่สวนแต่ระหว่างรอไม่ใช่รอธรรมดานั้นใครที่มีกรรมหนักทำชั่วทำไม่ดีมาก็จะถูกลงโทษจะถูกเฆี่ยนถูกตีระหว่างนี้ระหว่างรอฮะ
อื้อฮือ
อ่าส่วนใครมีบุญได้บุญมากพอคราวเนี้ยเขาก็จะได้ไปสถานที่ดีๆก่อนแต่ก็อยู่ในอยู่ในบริเวณที่เรียกศาลาพันห้องนะครับไอ้ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เราสามารถจะรับส่วนบุญจากญาติที่อุทิศบุญให้เราได้ถ้าสมมติว่าเราก่อนหน้าเนี้ยแม้ว่าญาติจะอุทิศบุญให้เราแต่ของเนี่ยยังไม่ถึงเราเพราะเรากำลังอยู่ในเส้นทางการเดินทางเนาะไอ้หกไอ้หกวันนั่นน่ะนะครับหกช่วงนั่นน่ะอ่าพอถึงช่วงที่หกเนี่ยก็คือเขาก็จะให้เรานะครับไปไต่สวนนั่นใครที่มีบุญมานะครับก็จะได้รับอ่าสิ่งที่ถ้าญาติพี่น้องเราอุทิศบุญให้ระหว่างนั้นเรายังรับไม่ได้เพราะห้าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรากำลังอยู่ในเส้นทางการเดินทาง
อืม อา
พอมาถึงช่วงที่หกอ่ะอ่าเจ็ด หก สี่สอง สี่สองวันนั่นแหละเราก็จะได้รับได้รับส่วนบุญถ้าเขาอุทิศข้าวมาให้เราก็ได้กินข้าวได้กินน้ำได้กินผลไม้ได้ใช้ของต่างๆที่ญาติอุทิศให้เราช่วงนี้แหละถ้าใครมีบุญเนาะเราก็จะได้ใช้แต่ถ้าใครมีบาปจะไม่ได้ใช้ต่อให้เขาอุทิศให้ก็ตามแต่เราจะต้องถูกทรมาน
อืม ค่ะ อ
พอช่วงสุดืท้ายคือช่วงที่เจ็ดคือเจ็ด
ม
เจ็ด สี่ เก้าช่วงนี้แหละจะเป็นช่วงที่เราจะได้เจอพญายมราชเรารู้จักเนาะ
อืม
ที่ท่านจะมีหน้าที่ในการที่จะไต่สวนว่าเราควรจะไปรับโทษนรกขุมไหนหรือถ้าทำบุญมาเนี่ยเราจะไปไปบนสวรรค์ชั้นไหนหรือถ้ามีบุญกับบาปไล่เลี่ยกันเราอาจจะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
ช่วงนี้พญายมราชจะเป็นผู้ชี้กรรมของเราเองนี่คืออ่าชีวิตหลังความตายทั้งหมดแบ่งเป็นเจ็ดช่วงช่วงละเจ็ดวันคือเจ็ด
ค่ะ
เจ็ด สี่สิบเก้า
ว้าว
ทุกคนจะต้องไปเจอเส้นทางนี้ทั้งหมดเลยครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของความเชื่อของโลกหลังความตาย
ครับผม
ฟังแล้วไม่อยากตายเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนบาปเอาแล้วไงอาจารย์
<chuckles> ครับ
คือ
อา
คือน่ากลัวมากคือจริงๆการรู้เรื่องราวเหล่านี้มันก็ยิ่งเป็นเครื่องเตือนใจให้กับเรา
อืม ครับ อา
ที่จะใช้ชีวิตให้มันดีขึ้นโดยที่แบบว่าอย่าทำบาปมากนักเล่ยเพราะเราไม่รู้เลยว่าโลกหลังความตายของเราจะเป็นยังไง
ใช อย่าทำบาปโลกอันนี้ อืมครับ
มาถึงเรื่องราวของป๊าบีบ้างดีกว่า
อะฮะ
ครับ
มันมีจุดเริ่มต้นจุดกำเนิดยังไงคะเนี่ยถึงไปทำเอ่อรายการล่าท้าผี
คำถามใช่ไหมฮะ ว่าทำไมถึงมาล่าผี
อืม
เออ
<chuckles>
<laughs> เพราะว่าผมเจอผีกับตัว
อืมคือที่เราไปเขาบอกว่าไปล่าผีหมายความว่าด้วยความที่ไม่เชื่อหรือว่า
ครับ ไม่เชื่อ เริ่มต้นจากความไม่เชื่อ
แล้วเรา อืม
เริ่มต้นจากความไม่เชื่อ
อืม ค่ะ
แล้วท้าทายด้วย
อ๋อก็
อืม
เป็นคนที่ท้าทายแบบว่าอ่ะแน่จริงก็
เลยเป็น
อืม
มาดิอ่า
อ
เออ
อยากเจออ่ะก็ออกมาเดทอะไรเงี้ย
า คือไม่เชื่อเลยต้องไปพิสูจน์
ถูกต้องครับนะฮะ
อาครับ
อืม
พอตอนนั้นก็ไปพิสูจน์ มีอยู่ครั้งหนึ่ง
ครับ
เราเหมือนพบเจออะไร จนเราหงายหลังตกลงมา
อืม
หัวเนี่ยตกลงมาฟาดกับพื้น
อืม
เลือดตกไป
หมายถึงว่าเจออะไร
ตายไปเลยตายไปเลยเอาพูดง่าย
ตอนนั้นเราเจออะไรเราถึงตก
ไม่รู้ว่าอันนั้นผมไม่ผมไม่เคยกลับไปย้อนดูเทปนั้นเลยว่าผมเจออะไร
อ๋อ ตอนนั้นคือเราถ่าย
ผมกำลังถ่าย
ไป
อ๋อ
รายการ
ถ่ายทำแล้ว
ถ่ายรายการอยู
อยู่เพราะผมไม่เชื่ออ้าว
ถ่ายราย่การแล้ว
ค่
ผมไม่เชื่อถ่าย
อะฮะ
ะ
แล้วผมไม่เชื่อไงก็ก็ถ่ายทั้งที่ตัวเองก็ไม่เชื่อว่ามันมีผี
อะฮะ อืม
ค่ะ
นะฮะ แล้วเป็นบันไดคฤหาสน์ยินนะครับ
อะฮะ
อือหือ
เขาเรียกว่าคฤหาสน์ยิน
อืม
มันจะเป็นบันไดวนใช่ไหมครับ
ครับ
สูงสุดของบันไดวนมันจะไม่มีอะไรกั้นอยู่แล้ว
อืม อ
อืมื
ม
ผมถ่ายอยู่ปุ๊บผมเห็นเหมือนมีอะไรพุ่งเข้ามาใส่เรา เป็นโปร่งแสงแต่เป็นเงาดำ
เป็นร่างใช่ไหม
ค่ะ
เป็นร่าง
เป็นร่าง
เออ
โปร่งแสงแต่เป็นเงาดำๆลอยเข้ามาใส่
ลอยมาเลยเหรอ?
ผม
อืม
อ๋อ
ตกใจเราถือกล้องนะเราเป็นคนถือเอง
อืม
อ๋อถ่ายเอง
ถ่ายเองเพราะเราไลฟ์สดเราไม่มีตัดต่อเราไลฟ์สดเลย
อืม
อ๋อไลฟ์สดด้วย
ครับแล้วเราถอยหลังมาข้างหลังมันไม่มี
อืม ที่กั้น
ที่กั้นไม่มีที่กั้น
อันนี้เกิดขึ้นนานหรือยังครับ?
ประมาณเจ็ดเดือนหกเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน โอเค
ครับประมาณหกเจ็ดเดือนแล้วครับ
ตกลงมาเลยจากบันไดวนนั่นน่ะ
ตก ครับก็หงายหลังตกตุ้มลงมาอย่างนี้เลย
<clears throat>
โอ้โฮ
ซึ่งเราอยู่คนเดียว
แบบนั้น ผมมีผมมีจะมีทีมหน้ากล้องอยู่คนหนึ่ง
มีทีม ทีมอยู่
โอ้ยโชคดี
ไม่ไม่เวลาผมเวลาผมไปถ่ายรายการผมถ่ายแค่สองคน
สอง คนอ๋อ
ค่ะ
ครับถ่ายแค่สองคนคือผมแล้วก็คนเดินหน้ากล้อง
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่พอหลังจากที่เราเจอเหตุการณ์นั้นแล้ว เรารู้สึกไงบ้าง
ครับ
เปลี่ยนแปลงความคิดไหม? ว่าผีมีจริงแล้วคราวเนี้ย
ไม่กล้าทำบาปเลยอ่ะ มันเหมือนมันเหมือนต้องต้องถ้าถ้าถ้าใช้คำออกออกอากาศได้จะบอกว่ามันเหมือนเลือดเลือดชั่วเราออกไปหมดเลย
คือเหมือนกับว่าอ่า เหมือนแบบ เหมือนเหมือนไม่เห็นโลงศพ
อืม
ไม่หลั่งน้ำตา อะไรเงี้ย
ใช่จริงๆครับอาจารย์ครับ
มันไม่เห็นความตายเนาะ
อันนี้
จริงครับ
มันก็
เข้าใจเข้าใจป๊าบีมากๆเพราะเคยมีเพื่อนสนิทเพื่อนเกเรมากค่ะ
อา
ครับ
อา
แล้วเขาเคยเจอผีในค่ายลูกเสือเหมือนกัน
ครับ
คำแรกที่หนูถามว่าเฮ้ยแล้วมันรู้สึกยังไงบอกว่ามึงกูจะเป็นคนดีแล้วในชีวิตนี้คือคือมันรู้สึกว่าเราจะเราเราเราเลวไม่ได้แล้วอะ
อืม มันเหมือนเกิดใหม่เนาะ มันเหมือนรอดมาได้
ครับ
อะไรเงี้ย
หรอคะ
คือจริงๆต้องถามว่าใจที่ที่เราทำตรงเนี้ยจริงๆว่าเราทำเป็นแค่งานอดิเรก
อืม
แต่คำถามอย่างที่ถามผมว่าทำไมถึงเริ่มทำจริงจัง
อืม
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 ผมบอกเลยครับผมกลัวผมอยากแค่เจตนา
อืมอืมอืม
อืม
ผมแค่อยากให้คนที่ดู
ค่ะ
อืม
หรือคนที่ฟังรายการอยู่ตอนเนี้ยทุกคนนะพี่
อืม
คิดดีทำดีพูดดี
อืม
อืม
มีหิริโอตตัปปะมีความเกรงกลัวต่อบาป
อืม
ถึงผมอาจจะถ่ายรายการแล้วในทุกค่ำคืนอ่ะคนจะดูเยอะหรือดูน้อยแชร์เยอะหรือแชร์น้อยไม่สำคัญ
อืม
ค่ะ
แต่ยังไงก็ได้ให้คน ทำบาปน้อยลงแค่นี้ผม
อืม
ผม happy แล้วผมมีความสุข
อืม
มันเหมือนชีวิตต้องต้องมาทำอ่ะพี่อ่า
ค่ะ อืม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 โชคชะตาลิขิตไว้แล้วและอย่างนี้ยค่ะเราทำรายการเกี่ยวกับการออกไปล่าท้าผีไปท้าทายไปลบหลู่มันมีเหตุการณ์ไหนบ้างไหมคะในรายการของเราที่ที่เรียกได้ว่าพีคของโคตรพีค
อืม โชคชะตา อืม
โอ้โห
อืม
วันนี้อยากฟังจริงๆ
อยากฟังจริงๆเหรอเอา
ค่ะ
อืม
ล่าสุดเลย
อืม
ค่ะ
เมื่องวดที่ผ่านมาเลย
อา
อุ้ยทำไมใช้คำว่างวดถูก
งวดแสดงว่า
อ่ะ
หวยเหรอ
สามตัวตรงครับ
โอ้โฮ
ทั้งเพจนะไม่ใช่ผมคนเดียวนะยกเพจ
เฮ้ย ทั้งเพจหมายถึงลูกเพจหรือทั้งทีม
เหรอ?
ยกเพจหมายถึงลูกเพจทุกคนเลย
ลูกเพจ โอ้โฮ
เฮ้ย
<chuckles>
จริงครับลูก
ว้าว
เพิ่งผ่านไปใช่ไหม
เพิ่ง
มัน
เพิ่ง
ผ่านครับ
มันเกิดอะไรขึ้นคะพร้อมฟัง
ฮะ ไม่ต้องฟังหรอกเขิน
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ไม่มันเขินมากเลยอย่าฟัง
โอ้แหมแหมอันนี้คือจากการถูกหวยเหรอคะ
ถูกครับ
มันจะเกินไปนะคะ
เอาถูกหวยจริงครับไม่ได้จะยอมรับยอมรับครับ
เหรออืม
ถ้าต้องการแขกรับเชิญก็ว่างอยู่นะคะเผื่อถูกหวย
แต่ที่นั่นสามตัวตรงจริงนะ ของแท้จริง
อืม
ก็ก็เป็นสถานที่ที่ผมบอกเลยว่ามันเป็นสถานที่ที่น่ากลัวมาก
ค่ะ
มันเป็นสถานที่เปลี่ยวมากพี่มันเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่ มันเป็นทางตัดที่ แทบจะไม่มีรถผ่าน
อืม
อืม
และอยู่ในระหว่างหุบเขา
ค่ะ
แต่สถานที่อย่างเนี้ยเขาเคยพยายามที่จะสร้างให้เป็น ตลาด
อืม
แต่จริงๆด้านในของหุบเขา
ค่ะ
เป็นวัดร้าง
อืม
อ่าแล้วก็ <laughs> แล้วพอเขาจะพยายามจะสร้างซึ่งเจ้าที่เจ้าทางเขาแรงมากใช่ไหมฮะ
อ๋อค่ะ อ่า
เป็นตึกตึกตึกประมาณสักเจ็ดตึก
ค่ะ
แล้วด้านหน้าก็จะมีเรือโบราณ ที่เรือโบราณมีอะไรครับที่คิดว่าเราคนไทยต้องคนไทยคิดว่าคนไทยคนประมงต้องต้องต้องมีอะไรฮะ
ไม่ไม่ยานาง
ถูกต้อง
อืม
อืม
ผมบอกเลยครับ
อืม
สุดๆที่นี่สามตัวตรงครับ
อืม
ค่ะ
แล้วแล้วไปขอท่านหรือว่าท่านให้
เหตุการณ์มันยังไงอะคะคืนนั้น
ผมไปขอครับไปขอ วันนั้นผมไปกับ สองคน
ค่ะ
ผมไปกับรถถัง
อืม
เขาชื่อรถถังในวงการผีจะรู้จักกันดีเขา
อืม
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 ชื่อพี่บอลรถถัง
ค่ะ
ทีนี้พี่บอลอยู่ในรถ
อืม
ผมก็ต้องเข้าไปคนเดียว
ค่ะ
พูดง่ายๆคือว่า เจตนาเรา ต้องทำให้คนเห็นว่าดวงจิตดวงวิญญาณมีอยู่จริง
อืม
อืม
โลกหลังความตายมีอยู่จริง
อืม
เชื่อไหมอาจารย์
อืม
แค่เปิดเข้าไปผมเปิดทิศเปิดทางเปิดเข้าไปปุ๊บยังไม่ทันอะไรเลย
ค่ะ
มีเงาดำๆเดินตัดหน้า
อือหือ
อืม เราเห็นด้วยตาเนื้อเลยนะ
ไม่ทุกคนเห็นหมดผมก็เห็นคนในไลฟ์เห็นหมดเพราะคนดูผมเยอะ
ทุกคนเห็น อ๋อ อ๋อเราไลฟ์สดอ๋อเราไปไลฟ์สด
ผมไลฟ์สด
อ่า
ในระหว่างไลฟ์สดผมคนดู
อืม
สองพัน กว่าคน
ค่ะ
อืม
สองพัน กว่าคนไม่ใช่คนน้อยน้อยอะ
อืม
ค่ะเยอะ
แต่รวมกับ TikTok ก็ประมาณสักวันนั้นก็ประมาณ สี่พัน คน
อืม
อืม
ครับก็ก็คนดูไม่น้อย
ค่ะ
คนเห็นกันเองครับไม่ใช่ผมเห็น
หมายถึงเดินตัดหน้ากล้องที่เราถ่ายเองอ่ะ
ตัดหน้ากล้องเลย
แสดงว่าคนคอมเมนต์เลยพี่มีเงาตัด
ถูก
อ่า
แล้วเราก็เห็นเหมือนกัน
เห็นเหมือนกัน
อ่า
แล้วยังไงต่อคะ
เริ่มแรกมันมีเสียงตอกแตกตอกแตก อาจารย์เคยเสียงของของเล่นเด็กอะที่มันเป็นก๊อกแก๊กก๊อก
อ่าอ่าอ่า
อ่
แก๊ก
อ่าอ่า
า
ไม่มีใครอยู่ข้างใน
อืม
อืม
แล้วสักพักหนึ่งเป็นเสียงปี๊ดแบบเสียงเปรตลอยมา
อืม
เปรต
ถูกต้อง
เสียงเปรตเสียงจะแหลมแหลมใช่ไหม
แหลมมากอาจารย์คือแบบแหลมจนขนลุกเลยนี่นี่แค่ผมคิดภาพตามนะ
อ่า อืม อ่า
ค่ะ
เพราะเราเราเจอเองไงเราเลยจะกล้าเล่าด้วย
เราเจอเอง
อืม
ความเป็นจริงว่ามันคือมันคือเรื่องจริง
อืม อืม
แต่ที่มันน่ากลัวนะอาจารย์คือผมรู้สึกว่า
อืม
มันเป็นเงาโปร่งแสงพุ่งเข้ามาจะหาเรา
อีกละพุ่งมาอีกละเหมือนนั่นเลย ครับ
แล้วเรื่องราวมันดำเนินไปถึงยังไงต่อทำไมถูกหวยกันทั้งเพจล่ะคะ
ครับ
อืม
คืออย่างนี้ รายการผมเนี่ยต้องบอกว่า เราก็ให้คนได้มีความเชื่อ
ค่ะ
อืม
นะฮะเรื่องโลกหลังความตายเพราะเราต้องการให้คนทำบาปน้อยลง
อืม อืม
ทีนี้มันก็การที่คนจะมาดูอย่างน้อยต้องแบบมีโชคมีลาภนะผมก็เลยคิดว่าเอ้ยตัวเราเองก็เหมือนกันเพราะเราไม่มีสปอนเซอร์ผมไม่มีสปอนเซอร์ครับ
อืม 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 อืม
นะผมไม่รับสปอนเซอร์ผมก็ อ่ะ แม่แม่จ๊ะแม่ยานางลูกเนี่ยไม่มีตังค์แล้วไม่มีตังค์
อืม
อืม
จะถ่ายทำรายการแล้วนะ
อืม
ค่ะ
เออหนูขอตังค์เติมน้ำมันหน่อย
อืม
อ่ะก็ไปขอแบบตรงๆครับ
อืม
อืม
ขอแบบเราเป็นคนตรงอ่ะก็ไปขอตรงๆ ขอตังค์เติมน้ำมันหน่อยนะแม่นะไม่งั้นหนูถ่ายรายการไม่ได้แล้วนะ
อืม
ถ้าหนูถ่ายไม่แต่เป็นคนพูดพูดหนูอ่ะ
อืม
อืม
เป็นคนแบบพูดจา
ค่ะ
<chuckles>
พูดจาหวานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม ๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะแม่ตะเคียน แม่
อืม
อืม
ย่านาง
อ๋อ เน้น เน้นที่ให้โชคลาภ
อืม
พูดหวานไว้ก่อน
อ่ะกับแม่แม่ตะ
อืม
<chuckles>
เคียนกับแม่ย่านางสองอย่างเนี่ย <laughs> ผมไปทุกที่ถูกทุกที่
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
โอ้ว้าวอยาก
อืม
ลูกเพจก็เลยลูกเพจก็เลยอยากให้ไปทุกครั้งก็อยากให้ไปแม่ดงป่าแม่ตะเคียนนะป่าช้า
ไปด้วย
อืม
แม่ตะเคียนอะไรอย่างเงี้ย
อ่
ครับ
เขาแม่ที่มีแม่ตะเคียนอะไรอย่างเงี้ย
า
อา
ครับ
ค่ะ
อ่ะทีนี้ ก็เลยไปขอแม่
อืม
คือที่นี่ไม่ได้ถูกครั้งเดียวนะครับ
อืม
ถูกหลายรอบ
อือหื
อืม
<laughs> ถูกหลายรอบครับแล้วก็
อ
นะครับ
ถูกหลายคนก็คือบางทีบางทีเราไม่ได้ถูกเองเพราะเราเราบางทีเราไม่ได้เล่นเราก็ให้คนอื่นใช่ไหมแต่เขาก็ สนับสนุนรายการเราเ
อืม
อื
ข้ามาเราก็อ๋อเรามีเงินทำรายการต่อมีเงินทำรายการต่ออะไรเงี้ยฮะ
ม
อืม
ว้าวแสดงว่าลูกเพจเนี่ยก็มีการถูกหวยจากการดูคลิปไลฟ์สดของเรานี่แหละ
ถูกครับ
แล้วก็ไปตีเลขกันเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ครับเลขตรงๆเลยครับ
คืออ๋อมันเห็น
ผมเอาจะทุกจุดให้เลยครับตรงๆเลย
อ๋อจุดธูปกันไปเลยวัดกันไปเลย
วัดกันไปเลยไม่มี
จุดธูปล จุดธูปเห็นตัวเลขเหรอครับ?
เห็นเลยครับไม่มีไม่ได้มีว่ามาต้องมาเปลี่ยนอันนี้นะเอาตรงๆเลย
อ่า
หมายถึงว่าธูปมันขึ้นเป็นตัวเลข
ขึ้นเป็นเลขตัวเลขครับ
อ๋อตรง
อืมสุด
ๆ ด้วยสาม ตัวด้วย
ตรงๆสามตัวตรงครับ
สุด อย่างอันเนี้ยจะออกแนวมูนิดนึง
อ
ใช่
แล้วถ้าเหตุการณ์ที่มันมันหลอนน่ะมันน่ากลัวมากๆจริงๆอ่ะนอกจากก่อนที่เราจะไปจุดธูปขอหวยเราเจอสถานการณ์หรือเหตุการณ์ไหนที่มันน่ากลัวมากๆไหมคะบนเรือ
า อืม
โอ้โห
อืม แสดงว่ามี
พูดแล้วขนลุก
<chuckles>
คือจริงๆตั้งแต่เดินไปแล้วยังไม่ถึงจะถึงเรือเลย
เออ
อืม
ค่ะ
ที่ผมบอกว่าได้ยินเสียงของเล่นแล้วมีเสียงปี๊ดเสียงที่แล้ว
อ่า
มันเป็นเสียงการกำลังเหมือนกำลังซ่อมเรืออยู่
อืมเสียงตอกเงี้ยเหร
โห
ใช่
ขนลุกเลย
อ?
ครับเสียงกำลังซ่อมซ่อมเรือ
อา
เออ
มันคือเรื่องจริงฮะ
เออขนลุกเลย
อืม
เพราะลูกเพจผมจะเราไลฟ์สดไง
อา
เพราะฉะนั้นมันมันตัดต่อไม่ได้
ค่ะ อืมอืม
อืม
มันเป็นเสียงเหมือนซ่อมเรือตึกตึกตึกแล้วก็หยุด
อืม
ค่ะ
อืม แล้วก็พยายามบอกตัวเอง ไม่มี ไม่มี
อืม
อื
<laughs> เพราะเดินคนเดียว
มอ
อืม
พอืเดินไปเสร็จปั๊บตุ๊กแกมันร้อง
ม
สามตุ๊กแกร้องสามครั้ง
อืม
ค่ะ
แต่มันไม่ใช่ร้องเสียงแบบตุ๊กแกอาจารย์
อืม
เสียงมันน่ากลัวมาก
ร้องไง
อ
ร้องไงอะ
ื ม
มันก็จะมันจะต้องมันต้องต้องต้องแต่มันเสียงมันแบบ
แล้วไงอะ?
กังวาน อย่างงี้เหรอคะ?
อืม
อืม
ก็คือมันมันเป็นที่โล่งอ่ะเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่เสียงมันจะแบบเข้ามาอยู่ในหูเราอ่ะ
อืม อ
เอือ
ม
ค่ะ
น่ากลัวมาก
เออ
ครับ
พอเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะที่ว่าน่ากลัวเลยนะแบบผมรู้สึกเลยนะ
ค่ะ อา อา
ผมเดินเข้าไปปุ๊บบนพื้นเรือ
อืม
พื้นเรือมันจะแบบผุผุ
เออ
มันเป็นไม้แต่มันผุ
อืม
ค่ะ
คือถ้าเราตัวน้ำหนักผมอย่างเงี้ยเดินลงไปเนี่ย พอเราจะก้าวขาเดินลงไปมองไปมันจะเป็นรู
อืม
มีหน้าคนโผล่
เป็นหน้าคนเลย
หน้าคนเลยครับอาจารย์
อืม
เฮ้ย
แล้วเขา
ผม
มอง มองเราอยู่ไหม?
ตกใจอ่ะผมตกใจผมสะดุ้งขึ้นมา
อืม
อา
มันเป็นก่อนที่จะลงเรือมันเป็นปูนใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะ
พอลงไปมันจะเป็นไม้
อืม
ผมแค่ก้าวขาเหยียดไปแล้วก็ต้องมองเพราะ
มอง
อา
เรากลัว
พื้นอา
ว่า
ป้าเรากลัวเนี่ยเพราะมัน
อ
เป็นหลุม
เรามีแค่ไฟฉายกับไฟอ่ะ
ืม
อืม
แค่
ค่ะ
เรามองลงไปปุ๊บเราเห็นเราสะดุ้งเลย
อืม
เออ
คือคือปฏิกิริยาเราอะคือ
อา
ค่ะ
มันไม่ไม่ใช่อ่ะมันไม่มีทางไม่มีทาง
อืม
อืม
ที่มีคนจะอยู่ตรงนั้น
ใช
อ่ืม
แล้วพอเราหันกลับมาทางซ้ายที่ทางท้ายเรือคือเราจะมองหันกลับไปมองเพื่อนเราเลยว่าเพื่อนกูหนีไปหรือยังยังอยู่นะหันกลับไปมองเสร็จปุ๊บเป็นร่างโปร่งแสง
ค่ะ ฮะ
อืม
อาจารย์ฟังดีๆนะ
อืม
ฮะ
มันเป็นร่างโปร่งแสงเนี่ย
อ๋อ
ที่จะพุ่งเข้ามาหาเรา
พุ่งอีกแล้ว <chuckles>
เฮ้ย
อันนี้คือเรื่องจริงอาจารย์ผมการันผมผม
อืมๆ
confirm เลยครับแล้วลูกเพจเห็นด้วยแต่ตรงหัวเรือครับ
เฮ้ย โอ้โฮ
อืม
ที่เรารู้ว่ามันมีแม่ย่านาง
อา
เออ
ทุกคนเห็นหมดว่ามีแม่ย่านางนั่งอยู่
ลักษณะไงครับ เป็น
เป็นแม่ย่านางเลยสวยใส่ชุดสีเขียว
ชุด ชุดไทยเปล่า?
เป็นชุดไทยชุดสีเขียว
ชุดไทยด้วย โอ
ค่ะ
ส้วยจนผมถูกหวยผมต้องซื้อชุดไปถวายท่านอ่ะผมซื้อไปทีเดียวสามชุดนะฮะ
อืม
ทั้งเขียวทั้งทองแล้วก็สีเอ่อชมพู
หมายถึงพอเห็นแล้วเราไงต่อครับ เห็นแม่ย่านางแล้ว
โอ้โห
ก็จุดธูป
ก็ไม่เห็นปุ๊บตกใจแล้วครับ
ตกใจก่อน
เอาสิ่งที่เราต้องเรียกว่าผีคือเรา
อืม
ค่ะ
บอกเลยว่าต่อให้ชินแค่ไหน
อืม
เราตกใจอยู่แล้วเป็นไปไม่ได้
อืม
อืม
คุณก็ยังใจกล้าเนาะ เจอกันตั้งแต่ก้าวแรกก็ยังเข้าไปในเรืออีก
อืม
จนได้ไปเห็นที่เก็บศพในเรือ
ถาม <laughs> ถามว่าด้วยความเป็นจริงใจกล้าขนาดนั้นไหมอยากได้เลขครับ
ค่ะ
อืม
<laughs>
<chuckles>
คือ
เอาตรงตรงตรงอยากได้เลขครับ
เราก็มีแผนอยู่แล้วว่า
อ้อ
มีแผนในใจ
เราอยากได้เลข
อืม
ครับอยากได้เลขครับถูกต้อง
อาเราก็เลยสู้มากนี่เอง
ถูกมากครับ
อืม อะ หลังจากที่เหตุการณ์ตรงนั้นแล้วนะครับ แล้วเอาตัวเองออกมายังไงครับ?
โอ้โหอาจารย์
อืม
ด้วยความที่เราต้องตั้งสติเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าเราไลฟ์สดอยู่
อืม
อืม
คนดูเราสามสี่พันคน
อืม
อืม
สติเราคือมีเพื่อนอยู่ที่เนี่ย
อ๋อ
ไม่ใช่เพื่อนอยู่ข้างนอกนะ
เอ
ไม่ใช่
<chuckles>
อ
เพื่อนอยู่ที่รถนะ
เออ
เพื่อนอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
อะไรเราคือเราต้องอยู่เนี้ยนี่อาจารย์ดูพูดนะคนคนลุก
อืม <chuckles>
เออ
เฮ้ยเอาไงทุกคนเอาคือมันเหลือแล้วถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยแต่เรายังมีเพื่อนที่อยู่ในเนี้ย
อืม อืม
ค่ะ
ว่าแต่แล้วก็เพื่อนเราที่อยู่ในรถก็ดูเราอยู่ไง
อ
อืม
อ่าเอายังไงดีทุกคน
า แหม แต่ถ้าแบตหมดแล้วทำยังไงล่ะเนี่ย
คือ เออ
อืม
แล้วไฟกระพริบ
โอ้โ
จังหวะนั้นไฟหน้ากล้องกระ
โอ้โฮ
ฮ
พริบกระพริบ
โอ้โฮ
อันนี้มันยิ่งกว่าหนังผี
อืม
ค่ะ
คือความจริงไฟหน้ากล้องเราปกติแ
อืม
อืม
ต่ไฟหน้ากล้องเราอยู่ปุ๊บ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 เฮ้ย
อื
อืม
ม
ไม่เล่นอย่างนี้ดิไม่เอา
เอ
อืม
ก็เข้าใจไหมไม่เล่นอย่างนี้ดิแล้วเสร็จปุ๊บไม่เท่าไหร่ไฟฉาย
อ ค่ะ
อืม
ขึ้นสีแดง
อืม
โอ้โฮ
พี่เอ้ยอาจารย์อาจารย์เชื่อไหมครับผมนี่แบบอยากจะวิ่งร้อยเมตรกลับรถ
อืม อืม
เออ
แต่ด้วยความที่จุดธูปอยู่ไง
อืม
แล้วคนก็ต้องเห็นไงต้องเอาให้
อา
ค่ะ
ทุกคนเห็นไง
โอ้โฮ
เออ
ก็ลงมาทุกคนไม่ไปแล้วนะไม่เดินไปตรงนี้แล้วนะเพราะตรง
อืม
เออ
นี้อีกเป็นเดินเข้าไปเนี่ยตรงนี้อีกเป็นร้อยๆศพ
อืม
กลับมารออยู่ตรงธูป รอรอจน
<chuckles>
ค่ะ
รอจนธูปมันเข้ามาจากตัวที่สามใช่ไหมฮะ
อืม
อืม
ผมก็ถามแม่ครับ
อืม
แต่ขณะที่เราเงยกล้องขึ้นไปแม่ครับถ้ามีทาสามตัวตรงนะแม่นะเดี๋ยวหนูจะมาแบบนี้แบบนี้นะแป๊บเดียวเสียงตุ๊กแกมาสามที
อืม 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 อืม
เสียงแบบน่าร้องแบบ
อืม
น่ากลัวมาก
อืม
ซึ่งมันอยู่ไกลมันไม่มีทางอะครับ
อืม
ค่ะ
อาจารย์
ๆ ว้าว
คำถามเสร็จก็คือวิ่ง
อืม
<laughs> ได้เสร็จปุ๊บ
วิ่งเลย
ทุกคนได้แล้วนะ
อืม
ได้ทุกคนได้เลขนะวิ่งออกเลยครับ
<chuckles> อืม
โอ้โฮ ชอบจริง ๆ กับการเป็นแบบ เป็นคนล่าท้าผีที่กลัวผีแต่
<chuckles> อืม
กลัวครับ
ก็รักลูกเพจมากเดี๋ยว
ใช่ครับ
อืม
ลูกเพจไม่ถูกหวย
ถูก
อืม
สุดยอดค่ะ
ครับ
แล้วคลิปที่ป๊าบีเล่าไปเมื่อตอนต้นนะคะกับเหตุการณ์ที่ตกมาจากตึกสองชั้นที่ไม่เคยกลับไปดูคลิปนี้มาก่อนอีกแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เรายังสามารถกลับไปดูในเพจป๊าบีได้อยู่ไหมคะ
ก็ทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางครับป๊าบีสัมผัสหลอนเหมือนกันหมดครับ
อืม อ
ก็คือืสามารถไปค้นหาดู
ม
ค้นหาดูครับ
ได้ในป๊าบีสัมผัสหลอนเลย
ใช่ครับ
ครับ
โอเคค่ะ น่ากลัวมาก แล้วอย่างเทปที่ถูกหวยกันทั้งเพจเนี่ยมันคือเทปประมาณวันที่เท่าไหร่ล่ะคะ
ประมาณวันที่สิบห้ากุมภาครับ
อ่า
อืม
ถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องราวใน อี พี นี้เป็นยังไงก็ต้องตามไปดูกันได้นะคะ ใน
ครับ
ช่องทางของป๊าบีสัมผัสหลอนค่ะ
ครับผม
ครับผม
และก่อนจากกันไปวันนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราให้ป๊าบีนะคะ มาฝากช่องทางการติดตามกันหน่อยค่ะว่าเราสามารถติดตามป๊าบีได้ทางช่องไหนบ้างค่ะ
ทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางครับนะฮะป๊าบีสัมผัสหลอนครับว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือว่า YouTube นะครับชื่อเดียวกันเลยครับป๊าบีสัมผัสหลอนครับ
และสำหรับช่วงหน้าค่ะทุกคนพลาดไม่ได้เลย พี่นัทผีจะยังอยู่กับเราในช่วงสุดท้าย ต้องมารอดูนะคะว่าเจ้าพ่อเรื่องผีเนี่ยเขาจะมาป้ายยาซีรีส์หรือว่าหนังผีเรื่องอะไร รอติดตามช่วงหน้านะคะทุกคน